ตอนนี้แม่กำลังจะลอดถ้ำ เขาให้ถอดรองเท้าป่ะ ก็ไม่นะ อ๋อนี่เจอพ่อผม นี่แม่
อะไร มองซะใกล้เลย
ก็มีแม่นี่ไม่มีเบี้ยแก้นะคะ นี่เขาบอกว่า อันนี้คือยัน ยัน อย่างนี้เลย ก็คือแบบเป็นถ้ำที่มีลงอาคมเต็มไปเลยเพราะฉะนั้นใครที่แบบ จะได้ความเป็นสิริมงคลนะคะ โอ้โอ
จุงปิง
ฮะ
เฮ้ย
จุงปิง
จุงปิง เปิดแล้วก็จุงปิง
วันนี้น้องบุญมาถวายนะคะ
จุงปิงเลยค่ะจุงปิง
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้คุณสุภัตราได้มา ลอดพญานาคมา
อันนี้อันนี้สามวันแล้วค่ะอันนี้วัดแก่จ้ะ อันนี้รอด ญาติโยมนี่พารอดนะ จุงปิง จุงปิงค่ะจุงปิง